สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับภพครับผมชวนกินนะครับ วันนี้กับวันหยุดนะครับ ก็มีเมนูนี่ครับ บ่ได้กินเมินแล้วครับ ก็เลยวันนี้ก็ไปจัดเลยครับ เนื้อสดๆครับ ซอยจุ๊นะครับ วันนี้เมนูซอยจุ๊แล้วก็ตับ ไปตลาดมาตอนเช้านะครับ แต่เช้านี้ครับ ก็ได้หั่นกายเขียงแล้วครับ แล้วก็นี่ครับน้ำจิ้มข้นๆนะครับ นี่ข้นๆขมๆเผ็ดๆนะครับผม มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ แก้คาวก่อนนะครับ สักบึกหนึ่ง ผักแอมก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ ผักชี บะฮอยครับ แล้วก็อันนี้ของผักอย่างโหนะครับ ผักอันเนี้ย ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็บึกก่อนครับ ว้าย มา ลองตับก่อนเลยครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ พี่ใครอย่าลำบากเนาะ ไม่ได้หั่นไว้ก่อนนะครับ แต่จะหั่นกายเขียงนะครับ อึ๊บ อันนี้ นี่นะครับผม นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ จ้วกลงไปครับ อยากมาเมินครับ ครับ เนื้อครับ สดๆเลยนะครับ ต้องไปซื้อแต่เจ๊านะครับ ได้เนื้อดีๆสดๆ ก็ขอโทษขออภัยเลยครับ สำหรับต้านที่บ่กินดิบเด้อครับผม อาจมีเนื้อหาหรือภาพบ่เหมาะสมนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ครับ บ่หอยครับ บ่หอยหลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับ มาเลยครับ มากินด้วยกันนะครับ สายซอยจุ๊ด้วยกันนะครับ หั่นไปก่อนเลยครับ กำใหญ่ๆนะครับ นี่กำใหญ่ๆไปเลยครับผม แต่ว่า ก็มีคนแบบอยากกินตัวอยู่ครับ เดี๋ยวต้องเก็บมือเขาน้อยนึงนะครับ ตีมนะครับ ใส่ลงมาเลยครับ สดครับ กระเทียมครับ ก็วันหยุดนะครับวันนี้ <coughs> คำใหญ่ๆเลยครับ เนื้อตัวครับ เนื้อนี้ก็ จ้วงลงไปครับ นี่นะครับ ตับ กับเนื้อครับ นะครับ ยัดครับ ตับหวานๆนะครับ เนื้อนุ่มๆนะครับ พริกลูกโดดครับ โอ้ ลำแต้ครับ <coughs> เผ็ดสะใจนะครับ นี่ครับ สดครับผม ก็เหมือนกินทีนะครับ ตอนใหญ่ๆครับ <coughs> ราดลงไปครับผม เดี๋ยว ขออีกสักบึกครับ ครับผม หวานนะครับตับสดๆ เนื้อก็สดมากนะครับ นะครับ ยอดนะครับ ก็เดี๋ยว เหลือไว้ให้แม่บ้านสักน้อยหนึ่งครับ แม่บ้านชอบนะครับ ใส่ลงเลยครับ อันนี้กระเทียม โอ้ ตับหวานแต้ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ท่านที่บ่กินดิบทุกทุกท่านเลยนะครับผม นี่ผักชี งามๆนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยก็จะ ข้นๆนะครับ ใส่ขี้เพี้ย ใส่ดีนะครับ พริกป่นข้าวคั่วครับ ต้มขี้เพี้ยอีกก่อนนะครับ ให้มันสุกสักหน่อยครับ มา นี่ก็ เกือบกิโลนะครับ กินหลาย ถ้าระบบ ลำไส้บ่ดีนี่อืดแน่นอนครับ โอ้ มีเป่าลืมคิดว่าฮ้อนครับ ลำแต้ครับ อีกสักกำเนาะ พร้อมกันไปเลยครับ ตับกับเนื้อเลยครับ สดเลยครับผม ของโปรดนะครับ กำใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เก็บไว้ให้แม่บ้านนะครับ แม่บ้านชอบ ก็ลูกสาว ลูกสาวก็ชอบ โอ้ย ครับ ครับ วันนี้ก็อยู่แล้วครับ ก็คลิปนี้ก็บอกแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับภพครับผม ชวนกินตวยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ